โปรดติดตามและกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สนใจสินค้าคุยเอโท 095 669 2971 และก็ที่สำคัญนะครับ ขอฝากเพจตกกุ้งครับ ซื้อขายคันตกกุ้งอุปกรณ์ตกกุ้งจากไต้หวันนะครับ ซึ่งมีสมาชิก 40,000 กว่าคนแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเป็นแอดมินของเพจนี้ด้วยนะครับ ก็ฝากด้วยครับ ครับ เบ็ดตั้งครับนี่ครับ จุ่มหัวเชื้อก้อนใหญ่ๆอย่างนี้เลยครับ บอกได้เลยว่าหัวเชื้อเต็มบริเวณด้านหน้าของผมแล้ว กุ้งมันอยู่ไหนมันได้กลิ่นมันก็เดินมารวมกันครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะตกแค่บริเวณนี้เท่านั้นครับ เราก็ไม่ได้ไปรบกวนบ่ออื่นหรือพื้นที่บริเวณรอบข้างครับ แต่ถ้าวันไหนไม่ได้ใช้หัวเชื้อครับ หรือบ่อไหนไม่ได้ใช้ไม่ให้ใช้หัวเชื้อ วันนั้นไม่มั่นใจเลยครับ เพราะว่ามันมีแต่หัวใจไก่เท่านั้น นี่ครับ จมอีกแล้วครับ จมค้างอย่างนี้ครับ ลอยขึ้นมาอย่างนี้เราอย่าเพิ่งเล่นนะครับ เราอย่าเพิ่งเล่น เรารอดูอาการชัดๆก่อนครับ เรารอดูก่อนเหมือนจะถอนครับขึ้นมาเยอะครับ ถอนขึ้นมาก็สับเลยครับ นี่ครับทุ่นถอนครับ วันไหนไม่ได้ใช้หัวเชื้อครับ บอกตรงๆเลยว่าไม่มั่นใจครับหนึ่งก็คือมันไม่สามารถรวมกุ้งเข้าไปได้ครับ นี่คือการเกี่ยวเหยื่อครับ นี่ครับ เกี่ยวเข้าไปธรรมดาครับ แล้วก็จุ่มหัวเชื้อน้ำครับ หัวเชื้อน้ำแล้วก็จุ่มหัวเชื้อผงครับ ให้เป็นก้อนใหญ่ๆอย่างนี้เลยครับ แล้วก็ค่อยๆทิ้งไปบริเวณเดิมครับหย่อนลงไปอย่างนี้ครับ หย่อนลงไปบริเวณเดิม หัวเชื้อก็จะฟุ้งกระจายอยู่บริเวณนั้นแหละครับ กุ้งก็จะมากินอยู่บริเวณนี้แหละครับ เห็นไหมครับ มันเข้าดีขนาดไหน10 กว่าตัวแล้วครับ คิดดูครับ ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอะครับ กินดีขนาดไหนดูเอาครับ เราก็ล้างไว้บริเวณออกก่อนเนี่ยอย่างเงี้ยครับ เราก็ถือคันไว้เลยครับ กุ้งกินดีขนาดนี้อย่าวางคันครับ ถือไว้เลยครับ เราจะสามารถ control ตำแหน่งของทุ่นได้ เสร็จแล้วครับ ถ้า 10 วินาที กุ้งยังไม่กินครับ เราก็ปล่อยครับ ปล่อยปลายคันให้มันต่ำลง คันก็จะหย่อนลงสายเอ็นก็จะหย่อนลงนะครับ ทำให้ทุ่นเราโดนพัดออกไป ตอนแรกเราก็ลังไว้ก่อนนะครับนี่ครับพัดออกไปมันเจอตัวกุ้งครับมีอาการครับ เราก็ยกคันขึ้นครับเพื่อที่จะให้ทุ่นมันแสดงอาการได้เต็มที่ พอยกขึ้นรอดูอาการครับ รอดูอาการครับนี่ครับค้างอย่างนี้ครับทุ่นถอนครับเห็นไหมครับ เราทุ่นถอนขึ้นมาครับพอเอ็นตึงเราก็ตวัดเลยครับนี่ครับเต็มปากแน่นอนครับทุ่นถอน อาการทุ่นถอนคือกุ้งมันกินครับ นี่ครับดูเวลาครับ10กว่าตัวครับเรามาดูเวลากัน ตอนนี้ 16:21 ครับ21 นาที เรามาดูตัวกุ้งครับโอ้โห ตก21 นาทีนะครับเนี่ย เราก็ชุบหัวเชื้อลงไปครับ ต้องมีพกติดตัวครับ ชุดละ80 บาทครับใครไม่ลองต้องลองครับสมาชิกที่ได้ลองไปแล้วเราก็ดูรีวิวตามเพจครับ สมาชิกที่ส่งรีวิวมาครับผมก็จะโพสต์ให้เห็นครับ นี่ครับคืออาการของคนที่ใช้หัวเชื้อคูเอครับแล้วก็อุปกรณ์ตกกุ้งคูเอ นี่ครับจมค้างไปอีกแล้วครับเรียบร้อยครับตัวนี้ยกขึ้นมาครับ เต็มปากอีกหนึ่งตัวครับกุ้งวันนี้ไซส์งามๆครับกินกำลังดีครับ ประมาณ50จนถึง90กรัมครับ แล้วก็มีตัวหลงใหญ่ๆมา1ขีดกว่าก็มีครับ กุ้งไซส์นี้กำลังกินดีครับกุ้งไซส์นี้กำลังกินดีเพราะฉะนั้นก็ วันไหนที่ผ่านมาอำเภอชุมแพครับ ต้องผ่านมาครับบ่อนี้ครับ บ่อตกกุ้งอำเภอชุมแพครับตอนนี้มีบ่อเดียวครับ อยู่ก่อนถึงอำเภอชุมแพประมาณ4กิโลครับ ถ้ามาจากขอนแก่นอยู่ฝั่งซ้ายมือ ก่อนถึง SCG ก่อนถึงโรงเรียนชุมแพศึกษาประมาณ3กิโลครับดูฝั่งซ้ายมือจะมีบ่อตกกุ้งเป็นป้ายใหญ่ๆครับ รับรองได้ว่ากุ้งกินดีแน่นอนครับอาหารอร่อยราคาถูก กุ้งกินดีขนาดนี้ไม่แวะไม่ได้แล้วครับสำหรับ บ้านบ่อตกกุ้งชุมแพครับ ได้มาอีกหนึ่งตัวครับโอ้โหวันนี้นี่ตกสนุกจริงๆครับ ผมจะถ่ายให้ดูนะครับบ่อนี้ ผมไม่เคยได้เยอะขนาดนี้มาก่อนเลยครับในชีวิตในการตกกุ้งมาตกบ่อนี้แหละครับกินดีจริงๆครับกินดีกินจัดกินดีจริงๆครับ สมกับการรีวิวบ่อวันแรกนะครับนี่คือการเปิดวันแรกครับ ผมก็มาจัดเลยครับ นี่ครับจมค้างลงไปคามือเลยครับ เราก็ยกสายขึ้นครับ ยกสายขึ้นใช้ปลายคันในการลังสายไว้ให้อยู่บริเวณออกนะครับ ถ้าเราไม่ได้ลังสายไว้ ทุ่นจะโดนพัดออกไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับ พอ 5-10 วินาที เราไม่มีกุ้งกินเราก็ปล่อยสายให้มันหย่อนครับ ทุ่นก็จะโดนพัดออกไปเรื่อยๆครับ บริเวณด้านหน้า หัวเชื้อเราก็ฟุ้งกระจายเยอะเต็มบริเวณนั้นแล้วครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าออกมันพัดออกไปบริเวณนั้นแหละครับเพราะฉะนั้นแถวนี้ก็กุ้งเยอะมากครับนี่ครับจมหายไปแล้วผมก็ล้างครับ สมมติกุ้งมันลากไปด้านเมื่อกี้มันลากไปฝั่งทางซ้ายนะครับผมก็เอาคันล้างไว้ฝั่งทางขวาแล้วก็ตวัดสวนครับนี่ก็อีกหนึ่งตัวครับได้ในเวลา31 นาที นี่ครับ หัวเชื้อหมดไปแล้วทุ่นหรือกุ้งหรือเบ็ด ก็เย็นแล้วครับเพราะว่าได้กุ้งเยอะมากเลย เสร็จแล้วก็หย่อนไปที่เดิมครับถึงเบ็ดถึงตัวลวดที่มัดเบ็ดมันจะหย่อนนะครับ เราก็มัดคืนมาครับเราก็หมุนคืนมามันหย่อนมันจะยุ่ยขนาดนั้นก็ยังใช้ได้ครับ แต่แนะนำว่าใช้เพียงรอบเดียวครับถ้ากุ้งกินดีขนาดนี้ ใช้เพียงแค่รอบเดียวรอบหน้าก็เปลี่ยนตัวใหม่ครับเพราะว่าเกาะของกุ้งเนี่ยมันแข็งครับมันแข็งทำให้เราวัดเบ็ดแล้วมัน ทำให้เบ็ดมันทื่อครับเราใช้แค่รอบเดียวก็พอครับ รอบต่อไปเราก็เปลี่ยนตัวใหม่ นี่ครับจมหายไปครับจมหายไปอย่างนี้ทำไงครับ ถ้าจมค้างไปอย่างนี้นับในใจ 5-10 วินาทีครับแล้วเราก็ตวัดขึ้นมาเลยครับ วันนี้กุ้งกินครับกุ้งกินดีจริงๆครับมันตกง่ายครับถ้าวันไหนกุ้งกิน ถ้าวันไหนกุ้งไม่กินเราก็ต้องใช้เทคนิคที่สูงกว่านี้ครับ ก็คือการล้างครับเดี๋ยวจะบอกในคลิปต่อไปวันนี้กุ้งกินครับเห็นไหมครับเต็มปากอย่างนี้ทุกตัวครับนี่คืออาการกุ้งกินครับเราดูเวลาครับ โอ้โห2 นาทีกินตัวหนึ่ง2 นาทีกินตัวหนึ่งครับ ปล่อยเยอะจริงๆครับบ่อนี้ บ้านบ่อตกกุ้งชุมแพใครมาต้องแวะครับที่บ้านบ่อตกกุ้งชุมแพ เปิดทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุดตั้งแต่ บ่าย 3จนถึง 5 ทุ่มนะครับ รสชาติอาหารก็สุดยอดครับ อาหารรสชาติดี ราคาถูกทุ่นถอนอีกแล้วครับ ทุ่นถอนก็คือเรายกชั่งขึ้นมา มันจะลอยขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ถ้าสายตึงเราก็ตวัดเลยครับ เต็มปากแน่นอนครับ คอยดูครับ เห็นไหมครับ นี่คืออาการทุ่นถอนครับ เต็มปากแน่นอนครับ นี่ครับ ยังไม่ถึงนาทีครับ โอ้โห หัวเชื้อหมดไปแล้วครับ ต้องเติมครับ เพราะฉะนั้นหัวเชื้อน้ำนี่ใช้ดีมากครับ ถ้าเรา ตกได้กุ้งเยอะๆอย่างนี้ครับ ใช้แค่วันเดียวก็หมดครับ บอกเลยว่าใช้แค่วันเดียวก็หมดครับ ชุดละ 80 บาทเท่านั้นครับ ได้ทั้งหัวเชื้อน้ำแล้วก็หัวเชื้อผงครับ ค่อยๆหย่อนไปบริเวณขอบออกอย่างนี้นะครับ ค่อยๆหย่อนลงไปนะครับ ตอนนี้คนตกอยู่บริเวณรอบข้างก็มีนะครับ ด้านหน้าก็มีไม่ได้ตกคนเดียวนะครับ แต่คนรอบบ่อมองอยู่คนเดียวครับ เพราะว่าได้กุ้งอยู่แค่คนเดียวครับ กุ้งมารวมอยู่หน้าบริเวณหน้าผมแล้วนะครับ เพราะว่าเราปล่อยหัวเชื้อไปเยอะครับ จุ่มไปหมดแล้ว มันทิ้งอยู่บริเวณรอบๆนั้นแหละครับ นี่ครับ เราก็รอดูอาการครับ เห็นไหมครับ กระตุกนิดเดียวครับ ทุ่นหลิวเรามองดูง่ายมาก จมค้างไปอย่างนี้ครับ รอดูครับ รอชั่งแล้วไม่ตึงครับ ลากไปแล้วชั่งดูก็ไม่ตึงครับ ถ้าไม่ตึงอย่างนี้เรารอก่อนครับ รอก่อนครับ ไปแล้วครับ จะหลุดเฟรมแล้วครับ หันกล้องตามมาชั่งค้างอย่างนี้ครับ ค้างตึงอย่างนี้ครับ ต้องรอให้มันตึงอย่างนี้ครับ นี่ครับ เราก็ลังไว้ครับ เดินกลับมาอีกฝั่งหนึ่งครับ ใจเย็นๆครับ โอ้โห ตัวนี้มันเซียนจริงๆครับ มันไม่กินสักทีครับ โอ้โห กว่ามันจะตึงครับ เราก็วัดว่าวไปครับ นี่ครับ ดูอาการอีกทีนึงครับ นี่ครับ นี่ครับ จมค้างไปอย่างนี้ ยกขึ้นมาเลยครับ เสียนนักโดนเลยครับ โดนเลยครับ ตัวนี้ เราก็ค่อยลากมานะครับ ถ้ากุ้งมันดีดไปเราก็อย่าไปดึงสวนนะครับ รอให้คันมันจัดการตัวกุ้งเองครับ ใช้ power รีบของคันในการจัดการตัวกุ้งครับ เต็มปากครับตัวนี้ นี่ครับ อีกตัวหนึ่งครับ เต็มปากครับ กินดีมากเลยครับ วันนี้ถ่ายไม่ทันกันเลยทีเดียว เพิ่มเติมหัวเชื้อน้ำขึ้นมาแล้วก็ขอเหยื่อเขาเพิ่มครับ กินดีจนเหยื่อหมด คิดดูเอาครับ กินดีจนเหยื่อหมด เคยหรือเปล่าครับ ตกกุ้งจนเหยื่อหมดเนี่ย เราตัดชิ้นใหญ่ๆนะครับ วันนี้กุ้งกินครับ มันต้องตัดชิ้นใหญ่ๆครับ วันไหนกุ้งไม่กินเราค่อยตัดชิ้นเล็กๆครับ นี่ครับลังไว้บริเวณขอบออกครับ ประมาณ 10 วินาที หลังจากนั้นเราก็ปล่อยให้ทุ่นโดนออกพัดออกไปเรื่อยๆครับ ฝั่งตรงข้ามก็มาเรื่อยๆครับ วันนี้วันเปิดบ่อ เต็มทุกบ่อครับ เต็มทุกที่นั่งครับ ครับ เราก็รอดูอาการครับ รอดูอาการ ตอนนี้กุ้งเริ่มห่างครับ ท้ายชั่วโมงครับ กุ้งเริ่มห่างนะครับ กุ้งเริ่มห่างก็ยังเข้าครับ คิดดูครับนี่ครับ เต็มปากทุกตัวครับวันนี้ ชุบหัวเชื้อก้อนใหญ่ๆไปเลยครับ ชุบหัวเชื้อก้อนใหญ่ๆ ตัวนี้เล่นออกด้านในนะครับ เล่นออกด้านในก็คือจากขอบออกเข้ามาหาตัวเรานะครับ เราก็ใช้ปลายคันลังไว้ครับ พอลังไว้ครับ ถ้ากุ้งมันเล่นมันจะจมหายไปอย่างนี้ครับ เราก็ลังสายให้ตึงครับ ลังสายให้ตึง เราก็ลุกขึ้นครับ ถอยออกมาหน่อยครับ เพราะว่ามันใกล้ครับ ไม่มีจังหวะในการวัด เมื่อกี้ก็หลุดไปครับ เพราะว่าเราไม่มีพื้นที่ในการวัดครับ จริงๆแล้วเราต้องลุกขึ้นมาแล้วก็ถอยออกมานะครับ จึงจะมีพื้นที่ในการวัด เมื่อกี้ขี้เกียจครับ ขี้เกียจลุกจากที่นั่งครับ ตอนนี้เตะลูกโทษครับ เขามาปล่อยกุ้งใหม่ครับ จังหวะเตะลูกโทษครับ เราก็ทิ้งไปบริเวณที่เขาปล่อยนั่นแหละครับ นี่ครับ กุ้งมาติดแล้วครับ เราก็ลังไว้ครับ มันจะเดินครับ จังหวะเตะลูกโทษ กุ้งเดินไปเดินมาครับ พอเดินไปแล้วเราก็ลังสายสวนกับทางที่มันเดินครับ พอสายตึงเราก็ตวัดสวนเลยครับ นี่ครับ จังหวะเตะลูกโทษ เกาะก้ามมาครับ ไม่มีเข้าปากแน่นอน จังหวะเตะลูกโทษครับ กุ้งมันยังตกใจอยู่ มันยังไม่กินครับ เราก็ลังไว้แล้วก็สับสวนเลยครับ สับติดก็ได้ตัวมา สับไม่ติดก็พลาดครับ จังหวะนี้ 50-50 หลังจากนั้นเราก็เล่นวิธีเดิมครับ ตำแหน่งเดิม กุ้งปล่อยมา มันก็เข้ามาหาเหยื่อเราเหมือนเดิมครับ เพราะว่าหัวเชื้อเราทิ้งลงไปเยอะแล้วครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ พอปล่อยออกไปเจอตัวกุ้งลากไปแล้ว หลุดเฟรมไปแล้ว เราก็ลังสวนครับ ลังสวนพอสายตึงเราก็ตวัดเลยครับ เต็มปากอีกตัวหนึ่งครับ โห วันนี้กุ้งกินดีจริงๆครับ นี่ครับ 1 ชั่วโมงครับ หมดเวลาครับ 1 กิโลครึ่งครับ 1 กิโลครึ่งสำหรับกุ้ง 1 ชั่วโมงครับ โอ้โห กุ้งตัวใหญ่ครับ ดูเอาครับ ดูครับนี่ครับสมาชิกครับ มีมาเรื่อยๆครับสำหรับสมาชิกในวันนี้ไม่ได้ตกคนเดียวนะครับเนี่ย ดูครับนี่ครับบรรยากาศ โอ่งโถงครับ หลังคาสูงกุ้งเยอะครับ หายใจสะดวก เพราะฉะนั้นใครผ่านมาฝากด้วยครับ บ้านบ่อกุ้งชุมแพครับ สามารถ search ได้ในเพจเลยนะครับ บ้านบ่อกุ้งชุมแพ ก็ขอฝาก Subscribe ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยสำหรับคนที่ยังไม่กด Subscribe ให้ผม สนใจสินค้าคุยโทร 095 669 2971 แล้วก็ขอฝากเพจตกกุ้งนะครับ ซึ่งเป็นเพจที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ ขายคันตกกุ้งและอุปกรณ์ตกกุ้งจากไต้หวันนะครับ ตอนนี้ก็มีสมาชิก 40,000 กว่าคนแล้วครับ ซึ่งมีผมเป็นแอดมินเพจนี้นะครับ เจ้าหลิวขนนกครับ กับเบ็ดตั้ง 250 บาท ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ